จีน
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 22-26 เมษายน พุทธศักราช 2567 วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และนางนุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมพิธีมอบผ้าไตรโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดสำโรง ตำบลวัดสำโรง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมทั้ง 4 ท่าน หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเมืองนครปฐม องค์กรท้องถิ่นและประชาชนร่วมให้การต้อนรับ จัดโดยที่ทำการปกครองจังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวรัตติกร ศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะผู้ทำหน้าที่ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย หลักสูตรผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทยรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 22-26 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมเดอะพาราโซ ถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร จัดโดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ เจ้าหน้าที่เข้าร่วมการสัมมนาเส้นทางสู่องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2567 ประเภทองค์กรภาครัฐ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวเอมอร เสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นประธานเปิดการสัมมนา จัดโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าไกล่เกลี่ยและพิจารณา ในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานคดีหมายเลขดำที่ ร158/2567 ระหว่างบริษัทกู๊ดไอเดียเอ็กซ์เพรสจำกัดโจทก์และนางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ ในฐานะพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย โดยมีลูกจ้างคู่ความจำนวน 13 คนเข้าร่วมด้วย และศาลแรงงานภาค 7 ได้พิจารณาไกล่เกลี่ยนายจ้างลูกจ้างสามารถตกลงกันได้ โดยนายจ้างตกลงจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ลูกจ้างทั้ง 13 คนเป็นเงิน 209,773 บาท ลูกจ้างทั้ง 13 คนตกลงกับโจทก์ยินยอมให้หักเงินดอกเบี้ยและนายจ้างขอรับเงินส่วนที่เหลือที่นายจ้างโจทก์นำมาวางไว้ที่ศาลจำนวน 13,252 บาท 75 สตางค์คืนจากศาล ลูกจ้างทั้ง 13 คนไม่ติดใจคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน และไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีแพ่งคดีอาญา และคดีแรงงานต่อไป คู่ความไม่คัดค้านศาลได้พิจารณาเสร็จสิ้นกระบวนการ เป็นคดีหมายเลขแดงที่ร314/2567 วันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกานายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมทำบุญตักบาตรภิกษุสามเณร 119 รูป ตามโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดสำโรง ตำบลวัดสำโรง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี เวลา 9:30 น.นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสาวนันทิกรอาคาปทุมนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวน้ำฝนพจนาเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่ามร่วมตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับและแรงงานขัดหนี้และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจำนวนหนึ่งแห่งคือ บริษัทพาพินโยกรุ๊ปจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 60/6 หมู่ 9 ซอยไร่ขิง 30 ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายสบู่ทุกชนิด มีลูกจ้างทั้งหมดจำนวน 235 คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย 43 คน สัญชาติเมียนมา 192 คน ผลการตรวจพบว่าไม่มีการใช้แรงงานเด็ก ไม่มีการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย พนักงานตรวจแรงงานได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างในวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ต่อไป เวลา 13 นาฬิกานายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสุนีพลอยดีนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมประจำเดือนคณะกรรมการหอการค้านครปฐมครั้งที่ 13/2566 ณ ห้องกิ่งเพชรโรงแรมเวลถนนราชวิถีตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมโดยมีดร.สุกิจศรีบัวทองประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม วันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกานายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสุนีพลอยดีนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษและนางสาวนันทิกรอาคาปทุมนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการร่วมสังเกตการการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปีระหว่างวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา ลานจอดรถชั้น G บริเวณเสาลานจอดรถ B10 ตำบลบางเตย อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีผู้ร่วมรับการฝึกซ้อมทั้งสิ้น 75 คน โดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพราน องค์การบริหารส่วนตำบลบางเตย โรงพยาบาลพุทธมณฑล และมีบริษัทลีดเดอร์ไฟเซฟตี้จำกัดเป็นหน่วยงานผู้ฝึกอบรม เวลา 10 นาฬิกานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานและให้คำปรึกษา สถานประกอบกิจการอุตสาหกรรมแบบบูรณาการ โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธาน และนายยงยุทธสวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมร่วมเป็นประธาน มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานประกอบกิจการ และผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ณ บริษัทดิสโตนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เลขที่ 4 หมู่ 7 ถนนบางเลนเกาะแรด ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และบริษัทสิงห์เบเวอเรจจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 10 ถนน 340 วัดไผ่ลงวัว ตำบลบัวปากท่า อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐม เวลา 14 นาฬิกานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสาวกาญจนาจเรืองนิติกรปฏิบัติการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกจ้างในฐานะโจทก์นำเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนครปฐมยึดรถยนต์ของจำเลย ตามคำบังคับของศาลแรงงานภาค 7 คดีหมายเลขดำที่ร401/2566 คดีหมายเลขแดงที่ร518/2566 มีนิติกรเป็นทนายความฟ้องคดีให้แก่ลูกจ้าง จำเลยยินยอมชำระหนี้ภายนอกให้แก่โจทก์จำนวนเงิน 121,785 บาท โจทก์ได้รับเงินจำนวนดังกล่าวแล้วไม่ประสงค์ที่จะบังคับคดีกับจำเลยต่อไป ขอถอนการบังคับคดีและนายจ้างได้ชดใช้เงินคืนกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเต็มจำนวน พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 15 ต่อปี ณ บริษัท PAT Industry จำกัด เลขที่ 59/1 หมู่ 4 ตำบลห้วยด้วน อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม วันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 7:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวพุทธิดาชูรักษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวอัศมาดารามา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการบรรจุใหม่ของกระทรวงแรงงานรุ่นที่ 34 ในกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และร่วมพิธีประดับอินทนู ระหว่างวันที่ 22-25 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมเดอะพาราโซกรุงเทพ มีนายไพโรจน์ โชติเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี จัดโดยสำนักปลัดกระทรวงแรงงาน ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ วันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ศาลากองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม ต่อมานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ร่วมพิธีเชิญเครื่องราชสักการะทรงพระราชอุทิศ ถวายเป็นพุทธบูชาองค์พระปฐมเจดีย์ ในพระราชพิธีสงกรานต์ โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี มีนางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมให้การต้อนรับ และร่วมสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ ณ พระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่รวม 4 คน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีนายธีรยุทธ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี ณ วัดหทัยนเรศ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม จัดโดยที่ทำการปกครองจังหวัดนครปฐม เวลา 13 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจสอบบริษัท PTI Manufacturing จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 9/99 หมู่ 3 ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม กรณีลูกจ้างร้องเรียนว่านายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างของการทำงานวันที่ 1-15 เมษายน พุทธศักราช 2567 จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างของการทำงานดังกล่าวกับลูกจ้างจำนวน 36 คน เป็นเงินทั้งสิ้น 364,415 บาทจริง พนักงานตรวจแรงงานจะดำเนินการออกคำสั่งให้บริษัทนายจ้าง ปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ต่อไป เวลา 13:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครปฐมประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 โดยมีนายยงยุทธ สวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพิมานปฐมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยที่ทำการปกครองจังหวัดนครปฐม วันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมอบรมโครงการ 28 เมษายน วันความปลอดภัยและอาชีวอนามัยสากล ประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้หัวข้อผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อความปลอดภัยและอาชีวอนามัย ณ ห้อง Infinity 1 โรงแรมพูลแมน คิงเพาเวอร์ กรุงเทพ โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยกองความปลอดภัยแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวกาญจนา เจริญ นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวนันทิกร อัครปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้ากำหนดประเด็นข้อพิพาทในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายดำที่ ร32/2567 ระหว่างบริษัทเช้งกลการจำกัด โจทก์กับนางสาวนันทิกร อัครปทุม ในฐานะพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย โดยศาลนัดสืบพยานโจทก์และพยานจำเลยวันที่ 13-14 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนครปฐม ครั้งที่ 2/2567 โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวศิรภา สังคโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวน้ำฝน พจนา เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม ดำเนินการจัดอบรมโครงการส่งเสริมความรู้ด้านกฎหมายแรงงานกับการทำงานของคนต่างด้าวรุ่นที่ 2 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แรงงานต่างด้าวเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของตนเองตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และสร้างความตระหนักรู้สำหรับนายจ้างลูกจ้างในการปฏิบัติต่อแรงงานต่างด้าวอย่างเป็นธรรมและมีจริยธรรม ปกป้องสิทธิและป้องกันการแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบใดๆ ณ บริษัท ISL Value จำกัด เลขที่ 44/4 หมู่ 1 ซอย ISA ถนนเพชรเกษม ตำบลยายชา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คน ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ